กินข้าวนำกันเด้อตำบักหุ่งคือเก่า ตำบักหุ่งสมผัก
เดี๋ยวดักแดะ
ดักแดะ ดักแดะ ขนมจีน ผัก
ผัก
ผักก็เก็บเอาในสวน
นี่ไง
ถุดผัก
กินผักกาดหุ่นขึ้นยักเสียบอ่ะ
เนาะ หมากะเห่านะหมาหิวนำบ่
มาเดี๋ยวตายเงี้ยไปมันไหนน้องมา กระดูกหมูขางดูขางหมู
อืม ยำ พริกเขายำหูสอง
กินอยู่เฮียนไม่กินกับยำให้กันก่อนหนึ่งวัดขึ้นมา
ยำเดียวหางเดียวได้ไหมเนี่ย
คอยำแล้วมันก็ กิน
ยำได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งก็บ่มียำ
ยำอีกครั้ง
ก็มีแบบตองงอกนี่นะมา
หืม
อยู่หัวเฮา
ตองงอก หมากแม่เล่าก็ไม่กระบอกเต้นหม้อก็บอกสม แตงโมมีเงิน หาพันเนี่ย เป็นบอกนั่นมันเต่าเอาแต่เนี่ยอันนั้นใจพ่อพอดี เนื้อขัน เงินห้องหรือช่องนึงช่องครัว แล้วก็ไปทางไหนตรงนั้นแบบ
เดี๋ยวหมูเดี๋ยวมันก็เห่า
วิทย์
ก็หลุนไปเหมือนกันป่ะตำบักหุ่งหัวเหลือง
บักนันบักวิทย์
อืม
บักเก่ง
สดผักอันในมีดกระถินโรยพอ
มันจะบักเก่งมากครับ บักนันโพทันทีไง เมื่อกี้เห็นแต่เมีย มันไม่หัวหลังสวยหลังข้าม มันหล่นมาเป็นตัวต่าง
ผักกาดหิน
ตักติ้นหนี เอายกตัวหน่อยนะไป
คล้ายๆกันเนาะ
อืมไปแปะพอดี ว่าแต่ผักกาดหินบ่แม่น เห็ดมันไงอยู่สิบบาท
เออมาขาย
บักอันนั้นได้กินอิ่ม อาลาบกับก้อยในถ้วย เทให้ แม่นก็บ่กินหรอก ถ้าพวกมันอ่อนมันพี่อีก กับปุ่นมาเตอร์สงจันไอ้อีกคนเป็นไงหนูแสบว้ายมึงอยากมึงมึงแสบกินมันดีมันเป็นหยังวะ เมียไก่ยังแสบมันเมียปลามาแสบนะ มันเขาบ่มัก
บ่เผ็ดเนาะ บ่เผ็ด ตำบักหุ่งเนาะ
มันเป็นกินได้โดน
เห็นเมียของนางหน่อยวะ ไปเฮียนได้ก็สร้าง แต่มันก็เฮ็ดดี ยกพระเขาพระหนำดีอยู่ มันโหดต้มมันบ่ขี้คร้านนะ
มันรู้
อืมมันกูจะเฮ็ดต้มเฮ็ดหยังกันพุ่นจังนึงไปนั่งกินซื่อๆ มันก็เฮ็ดของหมอ มันก็ฮะ อ้าวบ่เอาไว้ก็เจ้สิ ของน้ำพระเขา นั่นนี่โอ้ก็ได้ลาป้าว่าเป็นผัวเรา
แซ่บ ตำบักหุ่งหัวเหลือง แซ่บบักกอก
ยังบ่หลายแล้วตักเอา
แซ่บคัก
กูจะกบหน้าตัวนึงวะ
ลูกละ
โอ้
ทุกหัวเป็นกบหน้า
เอ้ากบก็จะมาแต่สา <laughs> เห็นกูก็เก็บเอาไปใส่มุมคนเด้อกูว่า
เว้ยหมดตอน
มันจะหนามันกบหนาวเนาะ
อืม กบก็จับในสากบตัวเป็นไง มันจะเดี่ยวกึ่งมันตรงลงหา
บักหุ่งซุกอยู่ข้างหลัง
นี่คือสม
สุดละ ไปถ่ายคลิปอยู่
เก็บมากเรื่องเนาะ
สองหน่วยมั้ย
อืม
เก็บ เม็ดตัวต้มมันก็เป๊ะ
หลังบ้าน
ขุดกับปูมาขาย
เนี่ย
กบมาขาย
อืมไปอยู่ไกลกับปู่
ก็ละบ้านเขา
ไม่เวลาไปขุดเนาะ
เอาเดี๋ยวไปนั่งมึงหมู
อ่านคืออย่างนั้น
มันก็ปุ่นมันมาเบิ่ง
อืมกินมันอย่างกัน กระปุ่นว่างานคนไหม
ควรจะซื้อแบบเค็งมามา
อืม อืม
อันนี้บ่แม่นแต่หมูหวานมั้ง
บ่มาซะ
มา
มึงได้ไหมอ่ะ
อันนี้เป็นยังไงปะ
ก็ไปซื้อแบบโหลมา
แล้วก็ซื้อแบบมันก็เป็นยังไงนะ
ซื้อมาเมื่อเช้า
ส่งเค็มมาใส่เต้ากี่แล้วนะ
ไปตลาดเสาซื้อมาแต่ตอนนั้นมันถือกว่ากัน
โลสาวขิงละสาว
อืม
นี่เขาซื้อเศร้าหาเศร้าบาท โลนึง ตลาดเสา ก็เลยตรอมตรงงานไปเนาะ ยังบักหลายในถุงยังอีหลีว่าเป็นให้เพิ่นกดกดแต่แต่ตะกี้ดัง
อืม มันทำมันจะซื้อร้านค่ะ
หลายหลายหลาย
จักซื้อมันยังหลาย กันใจถุงหน่อย
มาแล้วผู้อื่นเขาหลานมาก่อน
มันก็เอาไปเถอะ นั่งได้รุ่นหาน อีนางแต่ว่า อีสวยก็อีรุ่น
เอาใครไปจะหมด
หายไปของหวานเขาหายแล้วพอฮะ
อืม
เขาหายข้างหน้าบอกครับว่า
ไม่ยอมหวาน
หายข้างหลัง
ไปข้างหลัง
ตอนเข้าไปเขาบอกเขาอยู่ข้างหน้าครับ
กระปุ่นเขาก็ได้
บ่อยู่ข้างหลังอยู่ในครัว
มันหมาเหรอ
ฮะ
อ๋ออยู่ข้างในปะ
นี่มาหานอนขดจน
อยู่ อยู่
อืม พอกัน
มันข้างมันไต่ครับ
เว้ย ไปนานแล้ว
ตำนี่ละจ้าบัดนี้ กินต่อให้อิ่มก่อนจ้าพอกันไหมคลิป
บักทองเขายิงมัน
โดนยิง
หน้าเด้อจ้า
ลูกปืนเขายิงปืนแก๊ปยิงจน